เนาะตอนนี้เริ่มสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า
โอ้
ให้ยืนตรงนี้แบบนี้ได้
feel เหมือนแถลงข่าวอ่ะเพื่อน
หนูอาจจะต้องซ้อนไหล่กันนิดนึงเนาะ
เออดี
ไม่รู้สึก
นิดนึง
ใช่ใช่ใช่แต่เบื้องต้นซ้อนกันนิดนึงไหมไม่งั้นหนูจะตกเฟรมนะลูกอ่ะโอเค
ได้ไหม
ได้แล้วก็โค้งเข้ามานิดนึงก็ได้อย่างนี้แล้วกันได้ไหมคะได้ไหมได้ได้เพราะเสียงจะไม่ถึงอาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ
ครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ไหนพูดก็ขยับอยู่ตรงกลางนะคะ
ได้ครับผม
ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นคำถามไม่ยากคำถามง่ายมาก
เปิดมาคำถามแรกยากเลย
ตื่นเต้นครับ
2 บวก 2
4ครับคำถามง่ายๆอย่างนี้ได้
อ้าวคุณงงอะไรครับ
ไม่มีงงครับ
กำลังสำรวมอยู่
นะคะเด็กๆ
อะไรนะครับ
นะคะนอกจากสัมภาษณ์มีไลฟ์สดด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับ
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
แนะนำตัวไหมครับ
ได้เลยครับ
อ๋อข้าวตังครับ
ครับเฟิร์สครับอ่ะพอเราเริ่มตรงกลางเนี่ย
มันก็เลยต้องงงแล้ว เอ๊ะทางไหนผมก่อน
เอาทางซ้ายดีกว่า
สวัสดีครับผมหลุยส์ธนวินครับ
สวัสดีครับผมมิวไตรครับ
ครับ
พลอยพัดค่ะ
พวินครับเอเจครับผม
ครับ
พูดถึงกระแสตอบรับของซีรีส์ของเราเนาะจนมันมาถึงวันนี้ละที่จะมีคนมาดูกับเราด้วยวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์แห่งชาติกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผม
เราอ่านทุกวีคครับ
ใช่
กระแสตอบรับก็ทำให้ใจฟูครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีกำลังใจทำให้เราทำงานต่อ
ใช่ เพราะว่าเหมือนคนที่เขาดูเขาก็ feedback สิ่งดีๆกลับมาให้เราอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีไฟในการทำงาน
ไม่ใช่ เราทำงานมาเหนื่อยแล้วเราพอเราได้ feedback อะไรแบบนี้กลับมาเรารู้สึกหายเหนื่อย
หายเหนื่อย รู้สึกว่าหายเหนื่อย
ขอบคุณนะครับ
ผมขอโทษนะครับที่ยังไม่รู้ใจเพื่อน
ครับผมครับ
ครับของเฟิร์สก็ feel ความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยครับก็คือรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราทั้งตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP นี้รู้สึกว่าทุก EP เนี่ยมีคนรับชมเพิ่มขึ้น มีคนคอยติดตามพวกเราเพิ่มขึ้น ก็พวกเรารู้สึกอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยครับยังไงก็ฝากติดตามจนถึงตอนจบเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดินเดินเดินมาตรงกลาง
ได้ครับ
นิดนึง
เพื่อนเราพูดพร้อมกันเลย
ได้สิ
เราน่าจะความรู้สึกเดียวกัน
เป็นยังไง
เป็นไง
ฮะ
เป็นไงเพื่อนรู้สึกไง
ครับผมก่อนใช่ไหม
เชิญก่อน
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราได้มาดูกับแฟนๆเป็นครั้งแรก
พร้อมกัน
ก็รู้สึกดีใจมากๆ เรียกว่าเราคอยแบบวันนี้มานานมากๆที่ว่าเราอยากจะดูพร้อมกันพร้อมกับแฟนๆเพราะว่ายังไงนะถ้า
อยากจะมีคนมากรี๊ดด้วยกันใช่ฟินจิกมองว่าอยากจะมีคนกรี๊ดด้วยกันน้ำตาไหลด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่เราแบบอยากมี feeling นี้บางทีนะครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่ครับผม
เรียกว่าก็จะได้เห็นแฟนๆที่แบบเห็น feedback โดยตรงเลย
เห็นโดยตรงใช่ปกติเราก็อ่านในทวิตแค่ในทวิตเราก็ใจฟูแล้ว ถ้าได้ยินเสียงสดคงใจฟูมากกว่าเดิม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้แบบมาเจอแฟนๆ
อ๋อตื่นเต้นแค่ตอนสัมภาษณ์นี่
ตอนนี้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่รอเจอแฟน
อ๋อเราเล่นนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะเราก็ดีใจด้วยที่ได้มาดูพร้อมแฟนๆครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โห
เรียนเชิญ
ถ้าหนูคนเดียวจะตื่นเต้นมากๆสามคนดีกว่าค่ะ
อะไรนะครับอ๋อได้
เฮ้ยเราจะต้องเกิดแล้วเพื่อน ใจเย็นเพื่อน
เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างนะครับครับก็ รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยครับที่แบบวันนี้เราได้แบบ จะได้ดูพร้อมกับแฟนๆนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ ตื้นตันจริงๆครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าจากตอนแรกอ่ะเราดูกระแสตอบรับครับก็ตอบรับแบบได้การตอบรับดีมากใช่ไหมครับแล้วพอนี้เรามาดูกับแฟนๆเนี่ยผมคิดว่าในโรงเนี่ยอาจจะแบบ ฟินกันแน่นอนฟินไปพร้อมกับพวกเราแน่นอนครับผมก็เลยคิดว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นจริงๆกันนะ
เชื่อ
ก็จะถูกแล้วครับตอนนี้
มาตื่นเต้นนี่อาการเป็นยังไงครับ
ก็ตื่นแล้วตื่นมาแล้วก็เต้นอะไรขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่า ก็จริงๆก็ไม่เวลาแบบดูแล้วแบบมีเสียงกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็แบบว่า ดีกว่าดูคนเดียวอ่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ใช่ตื่นเต้นอยู่ยังพูดไม่ถูกเลย
ใช่ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
ผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราค่ะ
อย่างที่ทุกคนบอกค่ะตื่นเต้นค่ะที่เราจะอัดแล้วจะได้รับ feedback แบบใกล้ชิดอย่างนี้อะไรก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
รู้เลยรู้ทันทีเลย
ใช่ เรายิ่งแบบว่าตอนที่เราดูทวิตเราทุกคนแบบว่า คอมเมนต์กันที่แบบจริงจังมากๆซึ่งทำให้เราประทับใจมากๆเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้อย่าง เต็มที่ใช่
อย่าง EP นี้ยังไม่มีใครได้แอบดูก่อนใช่ไหมคะ
ยังเลย
ยังไม่มี
ดู trailer มาเบาๆครับ
เหมือนกับทุกๆคนเลยค่ะ
แล้วก็พวกเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าเราถ่ายเลยตอน6กันไปแล้ว
เรารู้สิเราถ่ายมาแล้ว
บางทีเราถ่ายแล้วเหมือนการเรียนแหละ เรียนเสร็จก็คืนครู
โอเคโอเคโอเค
เห็นว่าแบบว่ามีคนได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
อ่ะ
ครับผม
ทางนี้เลยครับ
วน
วนเราวน position กันดีกว่า วนใหม่
วนใหม่
เอ้าไอ้เจ๊
ครับผม พูดถึงเพลงใช่ไหมครับก็
เดี๋ยวก่อน
รักกันรักกันรักกัน
รักกันรักกันนะ
ครับผมก็เป็นเพลงที่ เหมือนเป็นสไตล์ของเราครับใช่ใช่เพราะด้วยเมโลดี้ด้วยทำนองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ได้พี่โตวงมือมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับก็ รู้สึกดีใจเหมือนกันที่ มีส่วนร่วมในเพลงครั้งนี้เพราะว่าพวกเนื้อเพลงพวกสารของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกับพี่โตด้วยครับว่าแบบเราอยากให้มันออกมาเป็น way ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พอปล่อยออกไปก็ หลายๆคนชอบเราก็รู้สึกดีใจครับผม
เรียกว่ามันแฟนๆก็ชอบเนาะ feedback กลับมา
ครับ
ครับ
เพลงมันจะเป็นแบบ feel
ยังไง
ล่องๆลอยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
ฟังฮะ
สักนิด
ไม่เห็นภาพ
อืม
ร้องสดเลย
<coughs> ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปหนึ่งสองสาม
กำลังคิดท่อนอยู่ครับเอาท่อนไหนดี
ท่อน
เอาท่อนฮุกท่อนฮุก
เบาๆแค่หนึ่งแค่หนึ่ง
กลัวหากฉันไม่ได้พูดไป คำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เป็นเพลงช้าๆคลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ครับ
ครับผม
ได้ยินเสียงก็ตังร้องเพลงแล้วเป็นไงบ้าง
ชินครับ เพราะว่าจริงๆ อยู่ตั้งแต่เริ่มอัดเสียงครับ ก็จริงๆ ได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน demo จนมาเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนได้ฟังครับ ก็รู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยเพิ่มยอดวิวกันด้วย เพราะว่านี่ก็เป็นเพลงที่2ของข้าวตังก็อยากให้ทุกคนช่วยกันปั่นยอดวิวครับเพื่อ feedback ที่ดีแล้วก็ข้าวตังจะได้มีเพลงออกมาอีกครับ
แต่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าพี่เฟิร์สเนี่ยเปิดให้มาเปิดให้พวกเราดูก่อน
ใช่ใช่
มาเปิดให้พวกเราฟังก่อนที่เขาตังจะเดินมาเปิดอีกคือเขาภูมิใจมากจริงๆนะฮะ
อย่างน้อยผมยังนั่งอยู่หน้าห้องอัดเสียงนะครับ
โอเค
ครับผม
อะไรนะครับ ครับ
มันก็เป็นความตื่นเต้นพอเรามีเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบคลายความตื่นเต้น เพราะว่าตอนเราไปห้องอัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีพี่โตใช่ไหมที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเราเพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเราคุยกันผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ วิดีโอคอลอะไรเงี้ยครับใช่เลยไม่เคยเจอเขาครับ แล้วก็มันก็เลยเกิดความตื่นเต้นเพื่อนก็ไปแบบทำให้เราคลายความตื่นเต้นลงไปได้ครับ
ความตื่นเต้นเป็นความเครียดแทน
เพราะว่าผมพูดมากเกินไปครับ
พูดถึงผู้กำกับของเรานิดนึงเนาะทำงานกันเป็นยังไงบ้าง
แซบครับ
ใช่แซบ
ให้นีโอเมาส์พี่ก๊อฟดีกว่า เพราะว่านีโอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกรักพี่ก๊อฟเลยดีกว่า
ลูกรักใช่
ไหนเมาส์พี่ก๊อฟหน่อยเร็วนีโอ
จริงพี่ก๊อฟนี่ก็ผู้กำกับเป็นผู้กำกับที่หน้าใหม่ หน้าใหม่ไฟแรง
ครับผม
ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะ
ไม่มีนัยยะ
เดินไปตรงกลาง
แต่เจอกันอาทิตย์เดียวกลับมาเฮ้ยใครวะทำไมสวยมาก
แซวแล้ว
แต่สวยจริงๆตอนนี้
ใช่สวยมากพี่ก๊อฟสวยมากครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับที่ผมค่อนข้างคิดว่าเป็นผู้กำกับที่ให้อิสระการทำงาน
ใช่ใช่
แบบเราขายความคิดอะไรไปเขาก็
ซื้อหมด
ใช่เอาลงไปหมดเลย
ขายมุกอะไรไปคือพี่ก๊อฟซื้อของนีโอหมดเลย
ใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นผู้กำกับที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาสวยมากจริงๆนะฮะ แต่ให้รอดูกัน
มีใครเคยโดนพี่กอฟดุไหมใครเราดุไหม
เจโดนไหม
นีโอโดนไม่ใช่เหรอ
จริงพี่ก๊อฟไม่ค่อยดุครับ
นีโอโดนไม่ใช่เหรอที่บอกอย่าโบกธงในห้องอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีคดีเดียวมีคดีเดียว
เพราะโบกธงเล่นในห้องแล้วก็กล้องลับเข้าไปตี
คือต้องเล่าให้ฟังว่าประตูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันมีหน้าต่างเล็กๆ
กระจกเป็น
กระจกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีนนั้นด้วยความที่เขารีบมากมันจะไม่ทันอยู่แล้วแสงจะหมดแล้วเหมือนตอนนั้นซีนที่เราต้องสามคนต้องเดินออกไปจากห้องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไม่มีอะไรทำโบกธงเล่นดีกว่า แล้วก็เสียงบองกลับมาเฮ้ยใครโบกธงวะ วางแทบไม่ทันนะฮะแล้วก็ตะโกนเอเจโบครับ
โดน
โดนกันทั้งคู่ โดยรวมน่ารักครับแล้วก็ไม่ค่อยโดนดุไม่ค่อยเป็นผู้กำกับที่ดุนะครับ
ใช่ใจดีมากครับพี่บ๊อบน่ารักมาก
งานง่าย
ครับ
โอเคค่ะอยากให้พูดถึงความรักจากแฟนๆที่มอบให้พวกเราเนาะให้กับพวกเราแล้วก็ทุกคนในซีรีส์เลย
เอาเลยพี่
ส่งตัวแทนของหมู่บ้าน
ครับ
ให้พูดถึงแฟนๆที่แบบที่เขารักเราขนาดนี้แล้วก็จนมันทำให้มันมีวันนี้ได้
อืม
ฝากให้ดูซีรีส์
ได้
ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรจริงๆนอกจากว่าขอบคุณมากๆที่เปิดใจมารับดูซีรีส์ที่พวกเราเล่นกันนะครับก็พวกเราตั้งใจกันทำงานมากได้รับ feedback ดีๆมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก appreciate แหละแล้วก็ อยากฝากทุกคนนะครับติดตามกันต่อ เพราะว่ายังมีอะไรให้รอรับชมอีกเยอะใช่ครับ แล้วก็
จริงๆเนี่ยมันเพิ่งมาถึงกลางเรื่องครับ แต่ว่ากลางเรื่องเนี่ยปมประเด็นมันก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้มันจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอน
ครับ
มันจะมีอะไรอีกหลังจากนี้ที่
มีอีก
แบบอะไรที่เพราะก่อนหน้านี้มันก็ซีรีส์เราก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนบอกต่ออะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
ใช่ครับ จริง ๆ มีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ครับสำหรับ part ครึ่งเรื่องหลัง ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่คอย support พวกเราทุกคนแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับก็อย่างที่ข้าวตังบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันมาก แล้วพอ feedback มันออกมา เห็นผลว่าทุกคนชื่นชอบ ทุกคนมีข้อติชม เราก็รู้สึก happy แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ บางครั้งมันเหมือนช่วยกับทำให้เราที่รู้สึกแย่เหนื่อยล้าจากการทำงานมันกลับรู้สึกดีขึ้นมา แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเขาเป็นพลังใจที่ดีให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาเขาพูดว่าเป็นวันศุกร์แห่งชาติเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันแบบ
โอ้
มันแบบโอ้ครับคำแรกที่โอ้
โอ้ เรารู้สึก
เหมือนแฟนๆรอเนาะ
เหมือนแฟนๆรอรู้สึกพิเศษเนาะรู้สึกแบบ
รอจะให้วันศุกร์นี้มันกลับมาอีกครั้ง
ใช่เหมือนแบบทุกคนรอวันศุกร์เพื่อจะ
มาดูซีรีส์
เหมือนว่าเราเหมือนเรารอวันศุกร์เพื่อจะแบบเอ้ยได้หยุดจากการทำงานสักทีได้ผ่อนคลายสักทีอะไรเงี้ยแบบแฟนๆก็รอวันศุกร์เพื่อจะได้ดูเรื่องคาธอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ดีจังแบบมีคนรอดูแล้วก็มาดูไปพร้อมกันอะไรเงี้ยครับใช่
เรียกว่าวันนี้เราจะได้เห็น feedback ของวันศุกร์แห่งคาธเต็มๆละ
เต็มๆเลยครับวันนี้
ครับ
ผม แอบตื่นเต้นครับ
รอดูครับจริงๆมีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์แบบ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดสิ
อ๋อเหรอ ครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ไม่รู้เลย
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ฝากช่องทางการติดตามชมเลยที่ท้ายหน่อยไหมคะในตะกี้ได้บอกไปยัง
ยังครับ ฝากไหม
ติดตามได้ทางไหนยังไง
ได้ครับอ่ะ ให้เนโอหลุยฝากครับ
โอเคได้งั้นเวียนก่อน
ทำงานหน่อยเพื่อนทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ผมชอบมากเลยครับการเวียนเนี่ย
ก็นะครับก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องคาธด้วยนะครับทุกวันศุกร์ทางช่อง GMM 25 นะครับเวลา 20:00 นนะครับและย้อนหลังได้ทางไหนครับคุณหลุย
ทางวิวครับผม 4 ทุ่มครึ่งครับ
ครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
นะครับ
ครับ
ให้
เอเจไม่ได้จะฝากไหม
ไม่มีครับ
ให้พี่เฟิร์สพี่ข้าวตังอยู่กลาง
อ่ะงั้นเราเวียนอีกทีหนึ่ง
เวียนครับ
ขออนุญาตเวียนแป๊บนึงนะครับ
ได้นะคะ
เข้ามา
ได้ค่ะ เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่จะขยับโต๊ะออกให้จะได้เห็นเต็มตัวเนาะ
อ๋อโบกไม้โบกมือนะครับ
ครับ
คำถามสำคัญ เราจะมองยังไงให้หมดทุกกล้อง มันมีวิธีการมองไหม มองตรงก่อนเหรอครับ
แล้วถ้าจะซ้ายก็ซ้ายพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ซ้าย
จะไปคนละทาง
หนึ่งสองสามขวา
เก่งมาก
โอ้
โอเค
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนะคะพี่ขอขยับตรงนี้ได้ไหมคะมันจะได้มีเจ้าหน้าที่ช่วยพี่นิดนึง
เดี๋ยวผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้อง
เก็บไมค์ก่อนไหมครับ
ไม่ใช่ ต้องสามารถยกลงมาข้างล่างได้ไหมคะ ยกลงมาทั้งโต๊ะเลยค่ะ
จับสายหน่อย
ทำไมออกก่อนไหม ได้สายมันยาว ยกลงได้เลยพี่ยกได้เลย ไม่หล่นไม่หล่น พี่ปล่อยก่อนโอเค
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่นุ้ยคะเดี๋ยวขอรวมและขอคู่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรวมแล้วเดี๋ยวแยกเป็นคู่ให้ค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ
ตรงกลางไหมอ่ะ
กล้องนี้นะคะขอมองพร้อมกันนิดนึงนะคะกล้องนี้นะคะ1 2นีโอลูก1 2 1 2สว่าง
ต่อกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ1 2 3ขอบคุณค่ะขอกล้องนี้ต่อครับ
ขอกล้องมือถือค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
ระยะมันไม่ได้พอจะสูง
กล้องนี้นะ1 2 3
ได้ ใช่ครับผมต้องอยู่ตรงกลาง อันนี้เลย
กล้องนี้นะคะ
แป๊บนึงนะถ้างั้นไล่จากตรงด้านนู้นมาก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะไล่มาเลยค่ะ
กล้องนี้ค่ะ
ตอนนี้ครับผม
ไล่มาเลยนะคะ
1 2 3โอเค
ค่ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะ โอเคแล้วก็มุมนี้ค่ะ
ขอมือถือนี่หน่อยนะคะ
แล้วก็ตั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอมือถือที ลุกเลย ขอมือถือแถวหลังครับ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะโทษที
ขอกล้องงานนิดนึงนะคะขออนุญาตกล้องงานนิดนึงเนาะ
พี่พอด
ได้ไหม
หลบไปเลย
พี่นุ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเป็นคู่โพสต์
ค่ะเดี๋ยวขอ ไม่เรียกให้หน่อย
ขอขยับด้านนี้ให้ดิไม่เป็นไร
ตรงกลางเนาะ เด็กยิ้มแย้มได้ลูกวันนี้เราบอกว่านะ
เราเก็บนะย่นลงเลย
แบบยิ้มยิ้ม
ไม่มันมีอันอื่นติดอยู่ย่นลงก่อน
พร้อมนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวจะถ่ายก่อนฉันได้ถ่ายตาม
จะเก็บให้เพราะว่าจะได้เก็บสั่งอ้อมออกเล็กเล็กขอออกไป
ได้ยัง ข้างหลังได้กันหมดหรือยังยังเลยเสร็จแล้วพี่ ยกมือเลยค่ะ
กล้องนี้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมองข้างหลัง
เดี๋ยวขอ
อันนี้นะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้
จะให้ถ่ายคู่
พี่นุ้ยให้หนูแคปหนึ่ง
ขอน้องด้วยนะ
ลูกของหนู
เสร็จแล้วขอน้องหน่อยนะ
ลูกพับนิ่งพับนิ่ง
เดี๋ยวต่อ
เสร็จแล้วก็
ไม่ได้เหรอไม่ได้เลยข้างหลังค่ะ ค่ะเป็นด้านนี้เลยนะคะ ได้ไหมอันนี้เธอถ่ายนี่ให้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ขยับขยับเลย
โอเค อันนี้หนูถ่ายอยู่
อ๋อถ่ายอยู่ ค่ะแล้วก็ตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะ
โอเคต่อกล้องพี่นะกล้องพี่นะโอเค
โอเคนะคะ
ขอตรงกลางนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวใครไม่ได้รูปรวมเดี๋ยวพี่ส่งตามหลังให้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะได้รูปรวมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้
นะคะ
ได้หนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษติดอยู่ป่ะ
อยู่
อุ้ย sorry sorry
นะคะสองสามนะคะขอบคุณก็ตามก่อนค่ะ
เก็บไม่ได้แล้วนะคู่
ผมขอกล้องงานก่อนนะพี่
ตามสบายกล้องงานก่อนกล้องงานก่อน
รอก่อนเลยตรงกลางให้หน่อย
พี่ต้องเร็วนิดนึง
พันปะ น่าจะพันอยู่
พร้อมนะหนึ่งสองสาม มองกล้องเรานะโอเคดี อีกทีนึงนะขอขึ้นตัวนะ หนึ่งสอง สุดท้ายสุดท้าย มองกล้องอะไรทีหนึ่งสอง
ด้านหลังได้ไหมคะ
ขอบคุณครับได้แล้ว
แล้วก็
เพิ่งเริ่มเลย
โอเค
โอเคไล่จากฝั่งนี้ค่ะขวามือค่ะแล้วก็ โอเค ฮะ
กล้องนี้นะ
กล้องนี้นะคะ โอเค
กล้องนี้ค่ะ
เลยค่ะ
กล้องนี้ค่ะ
ขอกล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้ครับ กล้องนี้ครับผม กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้จ้า
กล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไล่มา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 ไปท้าย
นะคะ
นี่นะลูกเขาตาม
ต่อกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองโอเค
กล้องนี้จ้ากล้องนี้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 ข้าวตังข้าวตัง
ใช่ครับขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวกล้องนี้ด้านนี้ กล้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวด้านนี้ก่อน
โอ้อันนี้ยิงรัวมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หนึ่งแคะ ขอตรงนี้หน่อยนะคะ
ไม่ได้ถ่ายเหยียบ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ได้ยังคะลูก
กล้องนี้ค่ะ ไปข้าวตังโอเคเดี๋ยวพี่หน่อยนะคะ
หลายที่หลายทางเหลือเกิน ได้ยังได้ยังอ่ะโอเคนี่โอหลุยแล้ว
ไม่ได้เลยอ๋อมาทับเราขอกล้องไงก่อน
ได้เลยได้เลยได้เลย
ขาเขามันทับ
ขออนุญาตนะคะ
ทั้งหมดเลย
ต้องยกขา ได้แล้วได้แล้วเลิศมาก ต้องเร่ง
เลิศเลิศเลย
ขอบคุณค่ะ
นะหนึ่งสอง
มาก
โอเคหนึ่งสอง สุดท้ายสุดท้าย หนึ่ง
ได้นะ
พี่ฝั่งข้าง
ใช่เนี่ยทำไมต้องโปรไฟล์ไม่เข้าใจแล้วทำไม หรอได้เริ่มนะ
เริ่มนะ
พี่อ้อย
สรุปแล้วก็คือได้
ค่ะกล้องนี้นะคะ
ไปลูก
นีโอหลุย นีโอหลุยกล้องนี้จ้ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
กล้องพี่
กล้องนี้จ้ากล้องนี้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 
กล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้นะ โอเคขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ได้ไหมคะ ตามมาทางเดียวกันนะลูกไม่งั้นตามมันจะไป
ตอนนี้หน่อยนะคะ
อีกนิดนึง
แอบกล้องตามลูกกล้องตามวันนี้หนึ่งสองสามขอกล้องพี่กล้องพี่ลูกหนึ่งสองโอเคขอบคุณค่ะกล้องนี้หน่อยค่ะ
นีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้หน่อยค่ะ เนวหลุยข้างล่างหน่อยค่ะอันนี้หน่อยครับ เนวหลุยเนวหลุย
หนูมองข้างล่างเลย แสงมันส่องตา
ตาแบบ
ว่าเจ็บตาแล้ว
เนวหลุยเนวหลุยกล้องนี้หน่อย
โอเคไปแล้วนะคะ